เจ้าคือแรงแก
ไอ้สงมันธรรมดาว่ามึงตาคนมึง
ตาเอา
ตายเมื่อไรเลยมันนี่เข้าเป็นอย่าง
เออ เป็นจังไหนก็ว่ามือนี่คือคือคือคักแต่เฮ้ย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 อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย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 งุดหงิดงุดหงิด
มาเลยมาเลยมาเลย
อ้าวมาเลยก็เต็มเต็มมันแล้ว
มาได้เลย
เสียไล่เสียไล่พะนะ
ไหนล่ะดาวหูบ่
อืม
มาดิหูบ่
เฮ้ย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 
เฮ้ยสินอนให้ให้ชาวฉลาด
นอนนอนหยอกเลยบัดนี้เอ้า ก็มาดิครับพะนะ เออ ดูนะคะบัดนี้ได้คู่ปรับใหม่แล้วบัดนี้ เปลี่ยนคู่
ตามันเบิ่งตามันเบิ่ง เรียนไปไหน
อ้วนคึกค่ะคึกคึกใส่เมเจ็ดได้นี่
มึงตาตีบอกกอกอยู่ มึงตามึงมึง เอาเลยเด้อบัดนี้เจ้าคุณเขารักแล้วพูดพูดพูด
มามา มามา <laughs> หันหันเปลี่ยนทิศทางแล้ว สวัสดีค่ะพี่นีพี่นวลเออนั่น นั่นเออ เออพี่ฟ้าดีใจ
ดีเลยแล้วพี่ฟ้าดีใจเอ๊ะนะ
เออ เห็นแม่เกต ตีดาวได้พี่ฟ้าดีใจเลยนะคะลองแอคเลย
เฮ็ดแม่เขาไม่ได้ไปโยนดินใส่ลูกเขาเนาะเอ้ย
นี่ คักคักพุ่นพุ่น พุ่นเอาเอา เอา อย่านะครับเบิ่งสายตากันนะครับ แม่เกต
มาเลยมาเลยมาเลย
ระวังเด้อแม่เกต
แสดงว่ามื้อนี้ดาวบ่อิ่มได้
เฮ้ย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 
เอ็มจะได้เหรอเชื่อละสอง
ออกทีละสิบตะกร้าคนเดียวหาตะกร้าคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สิบตะกร้าก๋วยเตี๋ยวกับนี่
พูดอะพูดอะ
มาเลย
ทำเป็นขาอ่อน
เลย
หลอกล่อพูดน่ะพูดน่ะพูดนอนฟังเออเอาเลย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  เอาเลยปาเก็ตเอาเลย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฉียดเฉียดนะเฉียดเฉียดนะ
เครียดใจเจ้าของ พออยู่ตอนหนานะ พูดนะ
มันจะได้กันนักเลง
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> อุ้ยอุ้ยเบิ่งทานอนเด้อนี่ อ่า อ่าพออยู่พออยู่ พูดอะพูดอะ หลอกล่อหลอกล่อให้เข้าไปนะคะ หลอกล่อให้เข้าไป เฮ้ยพี่ฟ้ากับพ่อพี่ฟ้าพูดอะ อากาศร้อนจนบ่มีหม่องสิอยู่ ร้อนอีหลีค่ะพี่น้องร้อนมากเลย ร้อนอบอ้าว ว่าไงครับอ้วน เราเป็นมิตรกันแล้วนะ แมนบอ เออ เฮ้ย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  <laughs> ลบลบลบอืม
ซ้ำก็ไป
เห็นบ่ผุ่นหมู่พี่ๆเขาอยู่ซื่อๆอยู่ผุ่นโตนคึกอยู่ผู้เดียวบ่เหนียว
คึกจนประกาศไปกวาดขี่กวาดเงียวเลยบัดนี้
เออ
คึกแห้งโพดเฮ้ย
เฮ้ยน่ะฮะน่ะยกขาใส่เลยล่ะโตโต
มาถ่ายดู
ฮะขาใครเลย
เฮ้อเฮ้อ
มาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้อพอเซฟแน่นั่นโอ้รอวันที่หนึ่งนะคะ
ผู้ใด
อืมพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเป็นปาเก็ตเออแต่ว่า
เอาสุดยางเลยเนาะ
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้แต่ว่าอย่าใส่สีจางหนักเด้อ
โอ้ไทยรัฐเอาคลิปน้องดาวลงอ่างไปลงอีกแล้วค่ะพนะ
ลงหยังก็ลงถอดผัดแม่นั่งเตียงหักมันคือประดังคือลูกแม่แม่มันนี่นั่งหัก
เพื่อเพื่อเพื่อ
หวานเนาะตั้งแม่ตั้งลูกน่ะนางเตี้ยงเนาะ
เอาเสียงมาคลิปคุณเจียวน่ะเอาลูกนั่งเตียงหักคือดัง
เออเออเออกอดเบิ้ง ป้ากอดเบิ้งกอดเบิ้ง
ผัดพ่อเทพทายแม่มันนั่งเตียงหักคือ
กอดเลย กอดเลยเอ้ย
มันหัน
สวัสดีค่ะพี่นิสารัตน์
ก็ปวดจะดันมาหันไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้เฮ้
ลูกพ่อคือคือกักแต่มือนี่เพิ่นว่า
พอเนี่ยนั่นเจ้าจะว่าลูกพอจังไหน
อืม
พอประจำโรงเรียนเนี่ยน่ะ
นี่นี่นี่จักมือนี่ไปโดนตัวใดมาเด้อนี่ดีดคักเลย
กินกล้วยไข่ตั้งแต่เช้าบุญเป็นสิบปีแล้วเนาะลองมึงตั้ว
โอ แสดงว่าดีดกล้วยไข่คุณเศร้าฝ่าเศร้าหมอกไปตัวถีบตัวเด่นเมากาวตีดาวฮะ
ก็แม่มันเป็นหลังนมสาวเนี่ย
<laughs> เมากาวละวันนี้เว้ย
เมากล้วยไข่แล้วบ่นี่
อย่าเป็นสีต่างๆเด้อมือนี่เด้อแปลกก็มูเลยนี่สวัสดีค่ะน้องเป็กเฮ้ยมายัง <laughs> กว่าจะสามขวบ
บ่ได้ดื้อบ่ได้ดื้อบ่ได้ดื้อโยได้ไหมเด้
<laughs> ฮ่าน่าน่าน่าบ่ได้ย่านเด้อบ่เสมบ่แม่
จะเอาอะไรครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอ้ยโชว์นะครับโชว์นะครับมานะคะเหลืออยู่ร้อยสามสิบตะกร้าสุดท้ายนะคะแม่แม่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่านมาค่ะมาพูละตะกร้าสองตะกร้าเครื่องตะกร้าก็ได้มาเด้อพี่น้อง <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเข้ามาแล้วก็ได้ โอ้ยเฮ็ดจังไดบัดนี้แม่แก๊สเขาทำความสะอาดพี่ฟ้าบ่ได้เลย กวนแม่แก๊สค่ะนี่บ่ให้แม่แก๊สเขาเลยนี่พูนน่ะพูนน่ะ เตะดินลัดเลย เมยเฮ้ยเฮ้ยพูนน่ะ พูนน่ะ เอ๊ะ ย่องขึ้นเนาะพูนพูนเออ บ้าย่องได้พออีหลีตัวนี้ เออ แม่นี่หลีเด้อนี่เด้อ พูนพูน โอ้ยอยากไปตีเด้เนาะขั้นเขียวว่ะ พูดอะ พูนอะ อ่ะเบิ่ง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  เฮ็ดอีหยังกันนี่ก็ได้พี่ปีกับแม่โม่นี่ ใกล้จะได้เลิกเรียนแล้วนะคะ รอแม่แม่อยู่นะ จัดดาวน์โหลด <laughs> อยากจัดอยู่ อยากจัดการอยู่ อันนะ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  อุ๊ยอุ๊ย ปะเก็ตปะเก็ตปะเก็ตเอาเลยเอาไหมปะเก็ตปะเก็ตเอาไหม ข้านคงโกะกงกอยละบัดนี้เอาเอา เอา ไปทางใดดีไปทางใดดีเอาหันตูดมาหาแม่สม <laughs> แม่สมก็ลบสิครับรออะไรครับเอิดโอ้โอ้โอ้ตามมาติดติด <laughs> เย้ คือมาคึกแต่ละหือ <laughs> วันนี้วันอังคารนะคะ ดาวคึกคักเป็นพิเศษ เออปุ่นไปหาแม่แก๊สอีกแล้ว มีคึกอยู่เชือกเดียวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ลวงเลยบัดนี้ เออ เฮ็ดแม่เขาบ่ได้ไปหา ลูกเขา ฮัดฮัดฮัดงัดจังงัดจังงัดจังงัดงัดจังงัดจังงัดจังงัดเอองัดจังงัดจังงัดจังงัดได้เร็ว งัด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 จังงัดเอ้ยว้า อ่า ถ้าอยู่ใกล้พี่ปีแม่นพี่ปีได้หลายหลายคันนี้ พอดีว่าอยู่อยู่ไกลอยู่ไกลพี่ปีนะคะพี่ปีก็เลยไม่ได้ไลน์นะคะ มาแม่ มาเออมาข้ามเขตมาเออข้ามมา ก็มาดีครับเออก็มาดีครับเออ มาดีครับเอ้ย <laughs> อี ฝั่งนู้นก็แม่แก๊สนะคะฝั่งนี้ก็แม่สมนะคะ ดาวบอกสิจัดการทั้งสองฝั่งเบิ่งหนาว่าสัน เอ้ย พูดอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเล่เข้ามานะคะเล่เข้ามาวันนี้มีโชว์เชือกเดียวนะคะมีโชว์เชือกเดียว มาดูอึ่งอ่างคึกนะคะอึ่งอ่างคึก เฮ้ยเฮ้ยพูดอ่ะเออพูดอ่ะ เออเออนอนก่อนมาสั่นเออนอนให้อ่ะเอาแม่แก๊สเอาเลยแม่แก๊ส <laughs> แบกขาไว้แม่แก๊สแบกขาไว้ แบกขาไว้เลย เอาเลยเอาเอาเลยเอา เออ เฮ้ยโอ้ด้าโดนเต็มเต็ม ด้าโดนเต็มเต็ม อ่าสะดุดแล้ว
ได้นู่นน่ะล่ะคนมันมีแต่คนเสีย มันขายาวมันยกลูกโป่งหนีติดที่นะมันยกไปอย่างนี้ตอนนั้นมันก็เหยียบแต่มันตาเราชนะ โอ้แล้วมันขายาวมันยกกระลูกโป่งไปไป
มึงอะค่ะเบิ่งอะค่ะจ้องตาแม่แก๊สผู้เดียวเลย เอ๊ะ เนี่ยหันหลังรอนะคะ มาเลยครับเขาว่า
เอาเสียงมันที่เป็นที่ได้ล่ะ
เฮ้ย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  อะเจ็ดตึงเจ็ดตึงเจ็ดตึงเจ็ดอะเจ็ดตึงเจ็ดตึงเจ็ดตึงเจ็ดมามามา
แนวตาขยะเข้าไปแล้วคุณมาก
มา มา เอ้ มามา ไทยรับเอาคลิปอ้วนออกกี่โมงคะคุณน้อง แม้แต่พี่ได้ยังไม่เว้นเนอะ เอ้ ชกมวยชกมวยชกมวยเอ้ชกมวยชกมวยชกมวยเออชกมวยเฮ้ยชกมวยมามา มา เพลินเลยค่ะอ้วนได้เล่นกับคนแล้วเพลินเลยนะคะชอบหยอกไอ้อ้วนนี่ ถ้าอยู่กับแมรี่นี่โอ้ยหยอกกันดีพูด นอนให้หยอกอยู่นั่นแหละอยู่กับแม่ลี มามาลูกหลานมามาพี่มามา มาพี่มาพี่ อะจกมวยจกมวยเอออะจกมวยชกมวย ชกมวยมา มาชกมวยมา อี หุ่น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  เอาเอา เออ <laughs> เมื่อยแล้วครับพักยกก่อนจะเข้าพะสัน เอ้ยเหล่นจนอื้อออกละเมื่อย พอเต็ม เต็ม แม่โม แม่โมปล่อยแล้วนั่น โอ้วันนี้พี่ปี เห็นน้องก็ไม่คึกเท่าไหร่นะคะ ปกติแล้วถ้าเห็นน้องนี่จะคึกคักนะคะ สวัสดีค่ะน้องปอสงสัยกระดิ่งเป็นเหตุ <laughs> ดีดคักดีดแน่ค่ะ จ้าพี่นิสารัตน์ เด็กๆก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่จะว่างได้มาหาเด็กๆอีกเนาะนี่ ก็จัด โอ้โห สวัสดีค่ะพี่ดิ้ว วันนี้พี่ปีก็นิ่งพอสมควรนะคะ แต่ว่าน้องชายนี่คึกน่าดูเลยโอ้ ผลแม่แก๊สแม่แก๊สเขาไปกวดขยะได้แล้วรู้สึกว่าสิสงบนิ่งแล้วบ่ เมื่อยบ่ <laughs> เสียพลังงานเยอะแล้ว ฝั่งนี้สามารถขอทรายเสกผ่านหน้าจอมาหน่อยครับ ลูกชาย โอ้อยากได้ทรายเสกจากลูกชายพะนะ ลบท่านบ่เนาะ พี่นิสารัตน์ ถุนเพิ่นสิเสกเพิ่นสิเสกให้ เพิ่นสิเสกให้แม่แก๊สแล้ว เอาเลยดาวเสกทรายมาให้แม่แม่นั่นเร็ว เสกมา เอาเร็วเร็วเร็วแม่แม่ เอฟ ซี รออยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากให้ปากเก็ตหยอกเลยนี่ โอ้ คือมันกระดิ่นคักดิ่นเนี่ยแท้ ไอ้เฮ้ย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 มันเฉียว เฮ้ยเฮ้ย
ลุงน้องขึ้นไปเส้นซื้อจะได้ลงมาแล้ว
ไอ้โช ไอ้โช
ว่าจะไปยอมลูกไผ่นั่นมันสิค
มามาแม่ เอฟ ซี มามามาค่ะมาผู้ละตะกร้าได้เด้อนี่สองร้อยห้าสิบสองท่านแล้วนะคะ มาให้กำลังใจอ้วนแน่นี่
ำแสดงแล้วแสดงอีกอยู่
โชว์อยู่ คึกคึกวันใดก็บ่ได้กินแล้วล่ะ เฮ้ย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  โอ้ยเจ้าโอ้ยเจ้าโอ้ยเจ้าโอ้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  พี่ฟ้าแล้ว ดากโดดหัวซักดากโดด กล้วยไข่เป็นเหตุเออนั่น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 โว้ย
นี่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 
เป็นจังไดพี่นิสาราด บ่ได้ใต้เสกแต่ว่าได้ดมตดลูกไส้หอมชื่นใจบ่บัดนี้
รสชาติรสชาติ
เออ เข่าข้อคือกันกับปะไผ่เลยล่ะนี่ กินกินนี้คุ้นๆว่าสั่นเฮ้ย
เบิ่งนางเฮ็ดคือกบไปแล้วเฮ็ดเปียกอยู่
อึ่งอ่างนะคะอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่ง เอาเอาเข้าไปสิกระดึบไปไหน เออ
ดาวเราคอยซักวะ
<laughs> อืออือ เล่นจนตดอืมกลิ่นมาดามหอมชื่นใจพะนะ <laughs> เฮ้ย
เก็บกวาด
กินกินขมอำลำพะนะ คักเน่
เอาเนี่ยกวาดไปที่ว่าไง ไม่บ่ได้ไง
ดาวเอ้ยแสดงประเดกัน
เฮ้ยเนาะ
โอ้ยยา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 
เสียไล่ก็ได้เลย
<laughs> มือนี้ไล่ตั้งผัวตั้งเมียได้มือนี้ค่ะนี่ อืม มาค่ะมาคนละตะกร้าก็ได้ค่ะ อยากกลับบ้านแล้ว มาดูเก่าของของหัวรถ
ก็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 
โอ้โห
โอ
เสียไล่เสียไล่
้พี่นวลสี่ตะกร้าจ้า ขอบคุณนะคะพี่นวล
โอ๊ยตัวแม่
มามีไผสมทบอีกบ่ค่ะ ฮัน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 อยากให้ยอกค่ะอยากให้ยอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องก็แรงกว่าน้องละ
ฮึ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยมาเลย
ผมจะโชว์อีกรอบนะครับอ้าวมีแม่แม่ท่านใดอยากจะ
มาถอยมาเตียง
ให้ผลไม้ผมก็สั่งได้นะครับมาสั่น
ว่าก็ถอยมานี่แหละพ่อใหญ่หมวน
ถอยมานี่ละก็ถอยมานี่ละ
ถอยมานี่ มืออาชีพแล้วก็ถอยมานี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะแกรุ่นดอก ไม่ต้องตกใจเลย
มันเป็นรถเฮาดอกเอาโลด
มันคือแกรุ่นดอกมันต้องตกใจ
พี่ดิวสองตะกร้า จัดผลไม้ให้อ้วน และโมแก้โมโหสองตะกร้าพะนะ
เอ้ยมาเลยมาเลย เอ้ยมาเลย
มาเลยลูกพี่มาเลย
เอ้ย
เออน่ะเออน่ะต้นดังดาวจะบาดนี่น่ะ
เออเออเออลบเด้อพุดะพุดะพ่อเสมเด้อพ่อเสมเด้อ สิมาขับรถซอยพ่อเสมสิมาพี่นีสองตะกร้า
ไอ้ก็นะ
พี่นี ขอบคุณมากๆนะคะ
เดินหน้ามาอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ยามใดสิได้น้อว่าสั่น เบรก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 
ดาวดาวไปโถไปโถไปโถ เข้ากันเข้ากัน
เออ เอ้ยบ่เอาแตงเด้พวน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  เฮ้ย เออ เสียงพอเล่นได้นี่บ่แม่นเสียงไผได้นี่ พี่เอมิกาสองตะกร้าจ้า
ครับสวย
ให้หมูอ้วนมาสั่น สังเกตมือ
ต้องเฝ้า
<laughs> พี่แต้วสี่ตะกร้าจ้า เอาเอาหิวแล้วหิวอีกแล้ว ฮะ ของพี่แขกสองตะกร้าค่ะ อุ้ยเอาเอาโชว์อีกก่อนนะสันเอา เอาเร็วๆลูกเร็วๆเอาเอา
สี่แปดสิบกำลังได้สิบหกตะกร้าร้อยสามสิบหักออกสิบหกตะกร้า เหลือร้อยยี่สิบหกตะกร้าแม่นบ่ ห่วย
อ่ะโบกโบกโบกอ่ะโบกโบกโบกเร็วๆอ่ะโบกโบกก่อนเร็วๆ อ่ะโบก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 พี่ต้นอ้อสี่ตะกร้าค่ะอ่ะโบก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 อ่ะโบกแม่แม่ก่อนโบกโบกโบกโมเมนโมเมนกล้วยข้าวปาก เฮ้ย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 สับสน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 แล้ว กระดิ่งสามอันเลยนะมันดังจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงัดจังงัดจังงัดจังงัดงัดจังงัดจังงัดจังงัดงัดจังงัดจังงัดจังงัด ห้องทองไปก่อน ได้จักตะกร้าแม่ว่อน
สี่หกแปดสิบ ยี่สิบตะกร้าค่ะ
ยี่สิบตะกร้าจัดไปก่อนไหม
เหลือร้อยสิบตะกร้า
เล่นใหญ่เลย เหลือเหลือร้อยสิบตะกร้าบอก
ใช่
กระสันไล่แม่สมขออีกจักสิบตะกร้าเด้อค่ะเดี๋ยวจะให้แม่ว่อนมาไล่ต่อ เราจะจัดไปทีเดียวนะคะ มามามาเมซี่ขออีกสิบตะกร้า
มาจัด
สี่กระดิ่งอ้วนก็ใส่มาแล้วค่ะ
เออน้ำลายลูกข่อยย่อยไป
ใส่บ่ใส่กะคึกคือเก้าค่ะนี่พูนพูนพูนโอ้โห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  ขนาดกระดิ่งลายกันยังคึกปานนี่คันบ่มีกระดิ่งเบาโตสิปานใดเนาะพี่น้องเอ้ยสิบ่ยกสองขาแลนพุ่นตินั่น
ยื บอกว่ายกสองขาแลนยกโชว์เลย
จะแม่นเนาะ
เออ
ได้ใจแม่คักๆเลยอ้วนจัดไปเอานี่ให้กิมฟรีอีกสองอัน
ไล่เลย ไปมาหมดเลยปะนิว
อุ้ย เอา เออ ได้ใจคัก
คักเลยนี่
ย่องขึ้นอีหลี
น้องดาวยกขึ้นลูก
ถึงถึงว่าจะแดดแต่ก็ลมนะคะวันนี้
ยกขึ้นลูกยกขึ้นดาวยกขึ้นลูก ยกขึ้นยกขาขึ้น
<laughs> บอกเราว่ายกขาใส่หลุดวันนี้นี่
ยกขาขึ้นลูกยกขึ้น
โอ้รั่ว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 เลย <laughs> ได้ตดแทนใต้เสก
มากก็แม่นดู
<laughs> วินิจารณ์ดวงหอมชื่นใจกินมาดาม <laughs> พี่ประภาสิบตะกร้าค่ะขอบคุณค่ะพี่ประภา
จัดไปเลย สามสิบตะกร้า
แม่แม่
จัดไปก่อนค่ะให้มันเหลือร้อยตะกร้าสุดท้าย
มาค่ะจัดมาเลยสามสิบตะกร้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันอุดหนุนผลไม้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่นวลสี่ตะกร้าพี่ดิ้วสอง
เอาเอาไหม
พี่นวลสี่ตะกร้า พี่ดิ้วสองตะกร้า พี่นีสองตะกร้า คุณเอมิกาสองตะกร้า พี่แต๋วสี่ตะกร้า พี่แขกสองตะกร้า ต้นอ้อสี่ตะกร้า คุณประภาสิบตะกร้า รวมเป็นสามสิบตะกร้านะคะ
ค่ะ
เราจะจัดไปก่อนนะคะสามสิบตะกร้า
ค่ะ
นี่ของพี่เดือนเซนี่นะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ มาทุกวันโอ้ได้กินอยู่ลูกหลาใจเย็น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 ลูกน้อยใจเย็นกะอยู่หน้าดังก็พูดเนาะ <laughs> น้ำลายกับเงินอยู่จุดโอ้ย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 โนโอ้ยโนโอ้แต่ชาแต่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอ้วนโอ้ย <laughs> อย่ามาไก่ผมเด้อผมโมโหหิวอยู่นี่ <laughs> อ้วนบอกยังไม่ครึ่งท้องเลยวันนี้ว่าสันว่าเดี๋ยวแม่แม่จัดอยู่ลูกลาพี่ปีนะคะพี่ปีก็เดินอยู่นู่นพี่ปีว่ามือนี้อ้วนบ่มาหาพี่เลยยังไม่ครึ่งท้องเลยค่ะนี่โอ้ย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 ถ้าเกิดว่าโสรุดมานี่กับตัวไข่ตัวมันเอาผู้ใดเสียวให้แม็กแก๊สเอาให้แน่
สามสิบตะกร้ามา
<laughs>
มาของพี่เดือนมาเทลงนี่ก่อน ไปทางไหนมุมไหน
จัดแล้วนะคะอันนั้นละเออสามสิบตะกร้านะคะ
นี่เด้อแม่สมของพี่เดือน
ค่ะของพี่เดือนเฮาเต้ใส่ถุงปุ๋ยไว้ไปให้พี่เดือนอยู่บ้านเด้อค่ะนี่
แมนสิเทอยู่ มันจะมีแต่ขิงลงไป
โอ้นะคะแม่เขียวจัดไปแล้วนะคะให้พี่ปีแล้วก็
เอาแม่แป้งอยู่นี่เด้อเอา
แม่โมเมนะคะส่วนของแม่แป้งกับของพี่ฟ้าพ่อเรือนก็จะได้เอาไปให้นะคะ
ยันอาดาว
แต่กินแล้วผมเงียบอยู่ครับผมนิ่งอยู
ไปไปแล้วบน่อ่ะเหลือผู้ใดนี่
ก <laughs> ล้วยเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะนะนู่นนะคะไปแล้วนะคะแม่ต้อยเอาไปให้พี่นบกับแม่แล้วนะคะนู่นได้กินละเด้อค่ะป้าต้อยเอาไปอยู่แม่ต้อยเอาไปอยู่ค่ะนี่เย็นๆพาพี่ปีไปกับอ้วนก่อนนะโอ้ต้องถามพ่อเสมก่อนนะคะว่าพ่อเสมจะว่างไหมเพราะว่าเราต้องไปเอาแม่ต่ายไปอาบน้ำเดินออกกำลังกายตอนเย็นด้วยค่ะไปเก็บขยะด้วยพี่เดือนอยู่บ้านนะคะอยู่กับคุณตาพริกคุณตาพริกเป็นคนดูแลอยู่ที่บ้านนะคะนู่นนะคะพี่นบกับพี่นบกับแม่ก็ได้กินแล้วนะคะป้ากินก้อนหมูบ่ทันหมดอยู่ติ ฮะอ้วน แม่โม่หมดแล้ว แม่โม่กินลังๆหมดแล้วเด้อค่ะนี่ พี่ปีก็หมดแล้ว เออ อ้วน กินหมดแล้วก็เดินให้ย่อยว่าซั่น งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็แม่สมก็ขออนุญาตจบ ไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามต่อที่ช่องดาวเคียงเดือนบอก ช่องช้างพายดาวมงคลนะคะ ติดตามต่อที่ช่องช้างพายดาวมงคล น้องแก้วตาอยู่บ้านพี่บัวค่ะ พ่อรุนยังไม่ได้เอามานะคะ เดี๋ยวก็คงไปรับน้องมานะคะ จากพี่จุธามาศสองตะกร้าจ้าแม่ว่อน จุธามาศ เดี๋ยวสองตะกร้านี้หนูจะยกยอดไปที่ช่องของ น้องดาวนะคะ ช่องของดาวมงคลนะคะ ของช่องน้องดาวต่อไปจะเป็นช่องน้องดาวไลฟ์ต่อนะคะ ดาวมงคลนะคะ สำหรับคลิปนี้บายบายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้า